สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง YouTube PPP Channel แล้วก็เพจปลา DIY งานฝีมือดอกไม้ใบเตยค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำดอกไม้ธูปเทียนปักกระทงในลักษณะนี้สวยงามทำง่ายมากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกระดาษย่น กรรไกร ธูป เทียน ไม้แหลม ฟอลลาเทป ด้ายแล้วก็เทปใสหรือว่ากาวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำกระดาษย่นมาพับให้เป็นมุมกลีบในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เริ่มต้นการทำเราก็จะตัดกระดาษให้ได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็ยืดกระดาษออกในลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปพับมุมฝั่งขวาด้านบนนะคะ พับโค้งคว่ำลงให้เป็นลักษณะมุมสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ โค้งมุมฝั่งขวาลง มือซ้ายกด และมือขวาบิดขึ้น โค้งคว่ำลง มือซ้ายกด มือขวาบิด โค้งคว่ำลง มือซ้ายกด มือขวาบิด ทำแบบนี้ล่ะค่ะ วนไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะสุดความยาวของปลายกระดาษนะคะ ในการใช้กระดาษย่นนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นแบบหนาแบบบางแบบสั้นหรือว่าแบบยาวตรงนี้ใช้ได้หมดนะคะ แต่ว่าแตกต่างกันที่ระยะในการตัดความยาวของปลายกระดาษเท่านั้นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดมุมตรงส่วนของมุมสุดท้ายนะคะ ให้ดูเรียบร้อยสวยงามมากยิ่งขึ้นในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะเราก็จะเริ่มการทำเทียนก่อนนะคะนำเทียนนะคะมาประกอบเข้ากับไม้แหลมไม้เสียบลูกชิ้น หรือว่าเป็นทางมะพร้าวก็ได้ ตรงนี้เอาที่เราสะดวกเลยนะคะ จากนั้นติดเทปสายพันรอบให้แน่นเลยค่ะ กันหลุดนะคะ พันย้ำหลายรอบมากหน่อยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราก็นำตรงส่วนของมุมกระดาษนะคะ หันฝั่งที่เราพับเข้าหาตัวค่ะ แล้วก็วางประกบไปแบบนี้ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์ กาวร้อนแบบไหนก็ได้ หรือว่าใช้เทปใสแบบของปลาแบบนี้ก็ได้นะคะ ในการติดใช้ได้เหมือนกันทุกอย่าง จากนั้นค่ะม้วนเก็บมุมนะคะ ม้วนวนไปทางซ้ายเก็บมุมวนไปเรื่อยๆค่ะ จับให้ถนัดมือที่สุดนะคะ กันหลุดค่ะ หมุนเก็บมุมแบบนี้วนไปแล้วก็จัดระยะกลีบดอกให้ได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ถ้าเราดึงแน่นดอกของเราก็จะได้มุมแคบ ถ้าเราดึงแค่พอหลวมๆดอกของเราก็จะกว้างมากหน่อยนะคะ ในส่วนของปลาปักถ้าดึงแค่เป็นแบบน้ำหนักมือแค่ประคองค่ะ แบบนี้นะคะ มุมสุดท้ายก็เก็บมุมลงไปด้านล่างแบบนี้ จากนั้นค่ะเราก็จะใช้ตรงส่วนของด้ายนะคะ พันรอบด้านใต้ฐานดอกค่ะ หมุนพันรัดให้แน่นจะหมุนโค้งฝั่งขวาหรือว่าวนซ้ายก็ได้เอาที่เราถนัดค่ะ ในส่วนของด้ายก็จะเป็นด้ายแบบไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้เอาตามที่เรามีเลย จากนั้นนะคะก็ม้วนทบ แล้วก็พันรัดให้แน่นค่ะ ทำย้ำหลายรอบหน่อยนะคะ กันหลุดค่ะ แน่นแล้วนะคะ เราก็ตัดด้ายออกได้เลยค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็จะเป็นการทำธูปนะคะ ธูปของเรานะคะ เราจะหักก้านออก2ก้านในลักษณะนี้ค่ะ เว้นระยะไว้ที่2เส้น จากนั้นก็ประกบเข้ากับก้านที่เราไม่ได้หักนะคะ แล้วก็พันเทปใส รัดให้แน่นเลยค่ะ หมุนติดให้แน่นในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปค่ะ เราก็นำกระดาษที่เราได้พับเตรียมไว้แล้วในรูปแบบนี้นะคะ มาพันเก็บมุมโดยการติดเทปใสหรือว่าติดกาวร้อน หรือว่าใช้เป็นกาวลาเท็กซ์ก็ได้ ลักษณะการหมุนนะคะ ก็ทำในรูปแบบเดิมค่ะ แล้วก็ปาขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะในการตัดกระดาษย่นนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วก็เก็บมุมด้านล่าง จากนั้นค่ะ ก็จัดตรงส่วนของมุมให้ได้ระยะที่ต้องการ แล้วก็พันรอบใต้ฐานคอดอกค่ะ ใช้ด้ายพันรัดให้แน่นนะคะ จากนั้นก็ทำเป็นสันทบโค้ง ขมวดปมได้แบบนี้ค่ะ ทำย้ำหลายรอบหน่อยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรตัดได้เลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการพันตรงส่วนของฟอลเทปติดเข้าไป เป็นการทำให้ดูเรียบร้อยสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ พันปิดได้นะคะในลักษณะนี้ แล้วก็หมุนวนไป เก็บมุมวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จากนั้นก็พันลดต่ำลงมานะคะ หมุนวนไปลดต่ำลงไปเรื่อยๆ จนกว่า จะสุดความยาวของไม้ค่ะ ในส่วนของไม้แหลมตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นความยาวขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตรงนี้เอาตามที่เหมาะสมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ แล้วก็อีกหนึ่งอันนะคะ ก็ทำในรูปแบบเดิมค่ะ หมุนเก็บมุมพันเก็บมุมวนไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้กับช่อง YouTube PPP Channel แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการรับชมก็จะเป็นทางเพจ Facebook ปลา DIY งานฝีมือดอกไม้ใบเตยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ